เอาตัวเราอ่ะมันโต๊ะมันเตี้ยอยู่แล้วกดง่ายเราเอาตัวเราอ่ะค่อมไป แล้วก็ใช้ตัวเราอ่ะเหมือนกับอย่างเงี้ย แค่นั้นเลย
ใช้แรง ผมจับว่าอะไร
มันกดง่ายมันถือว่ากดง่ายมาก ครูยังนั่งกดได้เลยเมื่อกี้นะเออเพราะฉะนั้นเอาตัวเราไปจุดศูนย์กลางเครื่องแล้วเราเอาตัวเราข่มมันไว้
วิธีการจับระบบ
ผู้ชายแม้จะกล้ามใหญ่กดบางครั้งยังไปไม่ได้เพราะเขากดผิดวิธีครับเขาเอาแขนยื่นไปอย่างนี้ครับ แล้วเราจะใช้แรงแขนเยอะเกินไป เราต้องใช้แรงเราอ่ะกดข่มมันไว้นี่คือหลักการในการกดมันครับเอาอย่าง พี่เชื่อว่ามันมีอย่างเกินอ่ะมันไม่มีขาดหรอกเพราะว่าเราอยู่สูงกว่าเครื่องอยู่แล้ว อ่ะแก้วต่อไป ใครยังไม่กินกาแฟเมื่อกี้ใครยังไม่มีแก้วมีเปล่า โอเคครับมาเอา แก้วนี้เรากินห้าแก้วเลยนะกินไปเรื่อยๆ มา สาวน้อยจัดไป แก้วนี้หกบาร์หกบาร์จะเป็นสไตล์แบบว่าจี๊ดจ๊าดเปรี้ยวกว่าเมื่อกี้นี้สไตล์แบบแรดๆเลยอ่า หนูเป็นคนเอ่อหวานๆหรือแรดๆนะ เดี๋ยวเรามาดูสไตล์การกดจะเป็นตัวบ่งบอก character ที่ใส่เขาอ่ะลองดูครับ
กดไปเก้าเลย
จับขึ้นมาจับขึ้นมาถือก่อน
เดี๋ยวกดไปเก้าเลย
อ่ะขึ้นเลยพี่กดให้ ใช้สองมือนะกดขึ้นไปสุดนะครับ
มือ
สองมือเลยขึ้นไปสุดเลย คราวนี้อยู่เข้าไปใกล้ๆเครื่องนะมือถือไว้หกบาร์ตัวอีไป อี อย่าเกินอย่าเกินโอเคแค่นั้นแหละอยู่แค่นั้นแหละจนจบ สวยงาม สวยครับช็อตได้เลย ตอนนี้เวลาเราเราจะไม่นับแล้วมันเป็นการเล่น pressure profile ครับ pressure profile ก็คือไอ้พวกแรงบาร์เนี่ย พอเราหาเบอร์บดเจอเวลาตัดไปเลยไม่ต้องสนใจสามสิบห้าวิแล้วสนใจแค่ช็อตเรากับบาร์ให้นิ่งก็พอ
มันจะจบเอง
เดี๋ยวมันจบของมันเอง จริงๆเราครูให้กดบาร์ต่ำๆจะได้แบบเฮ้ยกดง่ายว่ะจะได้ซื้อไปสักเครื่องพอกดไปบ้านกดไม่ได้
ยังกดไปหกบาร์ก็ไม่ได้อะ
ใช่ใช่ ไปไปเรื่อยๆ เหมือนเหมือนกับเวลาไปซื้อทีวีในห้างอ่ะโอ้โหทีวีชัดจังเลยใส่กล่อง Full เอช ดี ไว้กลับไปบ้านใช้อนาล็อกเหมือนเดิมมันก็ไม่ชัด
กลยุทธ์
อย่าตกนะอย่าตกนะ เกิดมาเพื่อสิ่งนี้แล้วเนี่ยโอ้โห ดูท่าเธอสินี่มันหนุมานถวายแหวนชัดห้ามขำอย่าขำบาร์มันเปลี่ยนพ่อขึ้นเลยเสร็จแล้วตบมือให้น้องหน่อยเออเอาตบหน่อยตื่นเต้นไหม
เฮ้ยลืมถ่าย
perfect shot นะถือว่า perfect